สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับผมเช่นเดิมครับ บ่าวชาบ้านสวนเกษตรพอเพียงครับ นานแล้วนะครับที่บ่าวชาไม่ได้เดินมาที่ศูนย์การเรียนรู้นะครับ มาดูช่วงนี้เพื่อนๆ ก็มาดูนะครับ ว่าถั่วพูเขาติดดอกมากเลยนะครับเพื่อนๆ แล้ววันนี้บ่าวชาจะบอกว่า ต้นถั่วพู การปลูกถั่วพูเนี่ยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเราจะปลูก เราต้องทำโครง หรือว่าทำร้านเขาเนี่ยให้มันแข็งแรงมากๆ นะครับเพื่อนๆ ดูสิครับว่าถ้าถั่วพูเจริญเติบโตแล้ว เขาจะใบหนาขนาดไหนเพื่อนๆ ดูสิ ถ้าเราเป็นโครงที่เป็นตาข่ายนะ ก็จะไม่แข็งแรง ก็จะทรุดตัวลงมาตามที่เพื่อนๆ เห็นนะครับเพื่อนๆ ดูสิครับว่าเขาเจริญเติบโตแล้วเขาจะหนา มีใบที่หนามากเลยนะครับเพื่อนๆ ใบที่หนา แล้วในช่วงของใบที่หนาก็จะแซมไปด้วยผลนะครับเพื่อนๆ เนี่ย ผลของถั่วพูนะครับ อันนี้ผลแก่เขาจะเริ่มสีดำแล้วครับเพื่อน ผลแก่เป็นสีดำแล้วเห็นไหม เริ่มแก่ แต่ด้วยใบและเถาของเขาจะมีปริมาณที่เยอะมากนะครับเพื่อนๆ หน้าฝนหรือว่าได้น้ำเยอะๆ เนี่ย เขาก็จะใบหนานะครับ ทำให้ร้านหรือว่าค้างของถั่วพูเนี่ยครับเพื่อนๆ เขาก็จะทรุดตัวและอ่อนตัวลงมานะครับ เพราะฉะนั้นก็จะบอกคำแนะนำเพื่อนๆ ว่าถ้าจะปลูกถั่วพูนะครับ ต้องทำให้โครงร้านเขาหรือว่าทำค้างเขาเนี่ยให้มันแข็งแรง ทำแข็งแรงแล้วทำสูงๆ ก็ได้นะครับเพื่อนๆ ถ้าสูงไปเราก็จะเก็บไม่สะดวกใช่ไหมครับ นี่ลูกถั่วพูทั้งนั้นเลย ดูสิครับเนี่ย ลูกยาวๆ เลยนะเพื่อนๆ ลูกยาวๆ เลยนะครับเพื่อนๆ มีแต่ลูกยาวๆ เลย เขาก็จะแซมอยู่กับใบ ถ้าสูงไปเราก็จะเก็บไม่สะดวก เราก็จะทำอยู่ประมาณระดับศีรษะนะครับ หรือระดับประมาณนี้ แต่ต้องทำให้แข็งแรงไม่ให้เขาอ่อนตัวลงมาเยอะ เห็นไหมครับเพื่อน นี่ก็คือประสบการณ์หรือว่าที่เรามาเห็นนะครับว่าร้านถั่วพูหรือว่าค้างถั่วพูเนี่ย ต้องไม่ทำสูงเกินไปนะครับ ถ้าทำสูงเราจะเก็บไม่ถึงนะครับ แต่ถ้าทำต่ำเราก็ต้องทำระดับประมาณนี่ครับ ระดับสายตานะ เราจะเก็บถั่วพูได้สะดวก แล้วก็ทำให้แข็งแรง เพราะว่าเถาถั่วพูและใบเนี่ยมีน้ำหนักเยอะนะครับเพื่อนๆ เขาก็เลยจะมีน้ำหนักเยอะ เขาก็จะทำให้ร้านเขาเนี่ยทรุดตัวลงมานะครับเพื่อนๆ ครับ วันนี้พามาดูแปลงถั่วพูนะครับ ซึ่งเจริญเติบโตแล้วก็มีใบหนานะครับเพื่อนๆ แล้วก็มีน้ำหนักมากนะครับ ก็เลยเป็นข้อคิดบอกว่าทำร้านถั่วพูก็ควรที่จะทำให้แข็งแรงนะครับ แล้วก็แข็งแรงแล้วก็ไม่สูงเกินไปนั่นเองนะครับเพื่อนๆ พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้านะครับ กับบ่าวชาบ้านสวนเกษตรพอเพียงครับเพื่อนๆ ครับ